เล่นเกม Chicken Gun ครับ ฝนตกเลย ไฟไหม้ รถใครนะเนี่ยเราขี่ก่อน อืม ชนเฉย งั้น งั้น ชน รถคนคนนั้น เออรถติด ขับรถไม่ค่อยดีนะครับเสียงแหบหน่อยนะครับไม่สบาย เอ๊ะ โอ้ อ๋อ นี่ นี่นี่วนวนวน วนวน วน วนวน วนวน วนวนจนเด็กแล้ว รับผู้โดยสาร ปู ชนรถสีเหลืองอีก อุ้ย ชนลง เป็นไฟแดง ก็ไฟเขียวไฟแดงเดี๋ยวเราไม่มีเดี๋ยวเราติดกล้องจรปิด โอ้มีคนพักอยู่ด้วย เนี่ยเราพัก เช่าห้องเช่า โอ้มีโอ้ห้องเช่านี่มีหลายคนนะเนี่ย เดี๋ยวเราติดกล้องจรปิด ติดประตูก่อน ก่อนนะ เฮ้ย นี่ห้องข้านะ นี่ห้องข้านะ นี่ห้อง เข้ามาล่ะ เดี๋ยว ผมติดกล้องจรปิด นี่ห้องข้านะอย่าเข้ามา นี่ห้อง แล้วติดกล้องจรปิด โอเค เดี๋ยวเรา อือหือ หืม โต๊ะนี่ มันอยู่ไหน โต๊ะ โต๊ะไม่เอา อันนี้มัน งั้นเอา อันนี้อันนี้ใหญ่อุ้ย โยนระเบิด โยนระเบิด แต่ผิด โยนระเบิดมันอันตรายนะถ้าเป็นจริงอะ อันตรายแต่เป็นจริงโอ้ เย่เอ้ย ใครมาติดเนี่ยเดี๋ยวข้าติดเอง เดี๋ยวข้าติดเองอ๋อเขามาช่วย เขามา กล้องจอดปิดรอบบ้านเลย เดี๋ยวก่อน โจรมาเดี๋ยวยิงเลยเนี่ย โจรมา อืม อันไหนดี อันนี้ดีกว่า ยังไฮเทค นี่ไง ยังไฮเทค ติดกล้องจรปิด โอ้ เน็ตไม่ดีนะครับ กล้องจรปิดเด็ดไม่ดี เดี๋ยวเราติดตรงนี้ดีกว่า ติดตรง อ่านั่นไงเน็ตมาแล้ว เน็ตมา ทำไมเน็ตมา เดี๋ยวเราติดกล้องวงจรปิด โอเค ตรงนี้เนี่ยแหละ อุ๊ยอุ๊ยใครมาทำอ่ะอุ๊ย มาทำโรงเรียน มาทำ มาทำห้องเช่าเราอะ เราต้องมีอ่างล้างมือด้วย ด้วยเผื่อคนเผื่อคน เผื่อคนจับ จับปัสสาวะหรือไม่ใช่นะ จับขี้โคลนมานะ จับเหมือนเหมือนเขาจับขี้โคลนมาแล้วเนาะ จับขี้ ขยำปูนา ขยำปูนาต้องล้างมือด้วยนะ อุ้ย หลุดโอ้ โอ้โอ้จะเนาะลองเมงจะออกจะปะ ลองเลยลองผิดนะคะโอเคโอเค โอ้ โอเคนี่ไงอ่างล้างมือ แต่ทำไมไม่เท่ากันเลย อ่างล้างมือ โอ้อ่างล้างมือเสร็จแล้วแต่ทำไมอ่างล้างมือมันมี หนึ่ง สอง สามสี่มีสี่อันน้อยมาก มีหกอัน อุ้ยไม่เสกอะ เสกกระทา เสกกระทา เดี๋ยวเดี๋ยวเสกกระทาเกงโก้ ล้างมือก่อน นี่ไงล้างอันนี้ล้างมือเหรอแล้วจะไปก๊อก โอ้ล้างมือเดี๋ยวล้างมือ มือโอ้ย โอเคโอเคนะเดี๋ยวเราสร้างเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราต้องสร้างเสร็จนะครับตรงนี้น่าสร้างเสร็จแน่เลย นอน นอนนี่ นอนนี่ไงสร้างเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราทำข้างหน้าอีก ห้องเรามันต้องมี มันต้องมี เด็บเล็บลิ้น เล็บลิ้นใส่เราทำไมอะ เราไม่ได้เป็น ตัวตลกอะ แลบลิ้นใส่เราอะเนี่ยเดี๋ยวแลบลิ้นใส่เรา เน็ตไม่ดี เดี๋ยวเราติดตรง ตรงข้างนอกตรงนี้ด้วย ด้วย ติดตรงบันได แล้วติดตรงนี้นะติดตรง นี้นะห้ามมีโจรเด็ดขาดอือ เรานี่ร้ายจริงๆ อืมเหลือกี่คนเนี่ยเนี่ย อืมเนี่ยเนี่ยโอ้โห โห มันก็สวยแล้วนี่ โอ๊ยอืม มีเน็ตแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราสร้างเสร็จเนี่ยแล้วเนี่ย เนี่ย เอา เอาไว้ข้างล่างดีกว่าเอา หนูไม่มีของเล่นเหรอ อุ๊ย เดี๋ยวเราหนีนี่ดีกว่า ไม่อยู่นี่แล้ว นี่กลายเป็นล้าง หนีรถดีกว่า เอารถอะไรดี จักรยานคู่ใจไปแล้วจักรยานคู่ใจ เขาล้อเขาล้อสองล้อแต่สี่ล้อแต่สี่ล้อนี่ไม่ไหวเลยนี่ โอ้โห มอไซค์หรือจักรยานเนี่ย เนี่ยไปร้านขนมดีกว่าเดี๋ยวเราไปสร้างขนม โอ้ วันนี้ มาเปิดร้านครั้งแรกโอ้โห อะไรอะ เค้ก กับโล YouTube อะไรกัน แค่นี้เนี่ยนะ เนี่ยอูเอาหายไปไหนแค่นี้เอา อยากกินเค้กแน่เลย แต่เขาอะ อ้ออ้ออ้อ ละอ่างล้างมือทำไมอ่างล้างมือมัน มัน มันเน่าจังเลยอะ น้ำเน่ามากเลยเลยอะ ประตูเข้า เข้าเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเอาจักรยานคู่ใจ ใจไปดีกว่า เดี๋ยวเอาจักรยานคู่ใจ อ๋อเรามาสร้างบ้านดีกว่า กว่าดีกว่าเราสร้างบ้าน ไม่ปั่นเลยเนี่ยปั่นปั่นบุยชน ไม่ติด อู้รถกว่า โอ้โห โอ้เมื่อไหร่จะถอดล้อเลยนี่นี่นี่มันนี่มันกี่ล้อเดียวสองล้อเดียวเนี่ยดูดิ โอ้อ๋อมันเป็นระบบใหม่ จักรยานระบบใหม่เนี่ยเนี่ยแรงเลยนี่ <laughs> จักรยานระบบใหม่เนี่ยความเลยนี่ ตรงนี้นั่งได้ไหมเนี่ยนะเนี่ยที่เบาะ โอ้โห จักรยานนี่หนีตำรวจไม่ได้เลยนี่แต่เนี่ยหนีตำรวจได้ ตำรวจ โอ้มันจักรยานอะไรเนี่ย เนี่ยเราซื้อมาแสนบาท เราซื้อมาพันเองเองมันมันก็ถูกแล้วทำไมมัน แล้วทำไมมันแว้นจังเลยอ่ะ ยิ่งกว่าวิบาก จักรยานวิบากอีก จักรยาน จักรยานวิบาก ไม่ใช่จักรยานวิบาก จักรยานวิบากแรงอะ จักรยานวิบากอุ้ยติดตรงนี้โอ้ยติดตรงนี้ช่วยด้วยติดตรงนี้ ออกไป ซอมบี้นี่ว่ะ ไอเฉยๆนะครับ อุ้ย ไอเฉยๆนะครับขอร้องนะครับ มีเสียงรบกวนให้คลิปผมนะครับ โอ้ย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  ซอมบี้อะซอมบี้ซอมบี้ไก่ อุ้ย ตุยละ ซอมบี้บิ้งจิกกระบ่งละ ซอมบี้เบี้ยงจิกกระบ่งละ โดนกัดตุย บิ้งจิกกระบ่ง โอ้จัง ลงนิ่งจะออกจากป่า น้องตัวจิ๋วเอง น้องตัวจิ๋ว ฮักกี้ดีกว่า เอานี่ไปทิ้ง โอ้ยอุบัติเหตุ อุบัติเหตุนี่นะ เดี๋ยวเราสร้างโรงเรียนดีกว่า ว่าดี <coughs> โอเค เดี๋ยวเรา สร้างโรงเรียน ที่ไหนมันแคบอ่ะเนี่ย ที่ไหนมันโล่งอ่ะ ที่ไหนโล่งอ่ะเนี่ยสงสัยเราย้ายไปอันอื่นนะ เราเอาอันนี้ดีกว่าโรงงานนี้ นี่ กลายเป็นโรงเรียน โอ้ มีห้องเช่าด้วย สวัสดีครับคุณผอ.อู้ ตรงนี้นี่หว่าไม่ใช่ที่เดิม ดูดิโอ้โล่งเลย เลยนี่ เดี๋ยวเราสร้าง มันมันเหมือนโรงเรียนร้างเลยอะ เราต้องมี ไอ้นี่บ้าง อ๋อ อืมเราเอาฟุตบอล ไว้ตรงนี้ดีกว่าอุกระเด็น แต่เราเอาฟุตบอลไว้ตรงนี้ฟุตบอลนี่นี่ ฟุตบอลอัน นี้นะฟุตบอล ฟุตบอลสองอัน อีอีโอ้โห ตัวจริงอยู่ตัวปลอมเนี่ย นิ่งเชียว โอ้ โอ้ อะไรเนี่ย ลบดีกว่า <coughs> โอ้โอ้โห อื้อหือสกปรกจริงๆ อืมอยู่ไหนเนี่ยกระดานลบ เอาอยู่ไหนอะเนี่ย กระดาน ดูก่อน ดูก่อน อืมกระดานอยู่นี่เอากระดาน ใหญ่จัง เอาแค่นี้ดีกว่า กระดานโล่งเด็กนักเรียนลดน้อยมาก เอาตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้มันเด็ก ประถมอนุบาลอะมากอนุบาลมากเลยอะ เด็กเอ้ยเด็กดี ดี เอาเอาเตาผิง ไม่เอาดีกว่า กฎประจำชั้น นั่งกันสองคน อู้เอาหายไปไหนอะโต๊ะอะ นี่ไงเสร็จแล้ว โรงเรียน งั้นเราทำโรงเรียนล้างดีกว่า ไม่เอาดีกว่า อันเนี้ย <laughs> ห้องแค่เนี้ยน้อยมาก อืม เราจะสร้างห้องน้ำ ทะลุเดี๋ยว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 เห็นเดี๋ยว เดี๋ยวโป๊ะ เราเอาอะไรปกปิด โอ้ นี่ไงแค่เนี้ย พี่ เดี๋ยวเราเอาชักโครก ชักโครก ชักโครกเน่าอีกแล้ว เอ้ยเอาอีกแล้วโอเคนะ ปึ๊บเอานี่ห้องข้านะอ๋อเขามาช่วยโอ๊ย อ๋อเขามานั่ง เขามานั่งนั่งไม่มีที่นั่งเหรอครับ โอ้ครับ <laughs> กระเด้งอีกแล้ว มันต้องมี อะไรอ่ะ ขโมยรถเหรอ นี่มันชักโครกฉันนะ จะก็ฆ่า ฆ่า ชักโครกแบบนี้มีไหมเอ้ยอย่าแย่งกันหน่อย ขโมยอีกแล้ว โอ้โหขโมย ยอมขโมย จอม เอาไปก็เอาไปเลย เอาไป จอม จอมนิสัยไม่ดีจอมนิสัยไม่ดี ดีเอาเราต้องเอาพัดลมเพดานดีกว่า คู่บุกลุกคู่บุกลุก ตบ เอา นี่ไงเสร็จแล้ว พัดลมเพดานตัวเล็กน้อยๆ พัดหัวหัวจนหลุดเลยดิ ตัวอ้วนฟุ้งจัง โอ้ พัดลมเพดาน ใครมายิงบ้านเราใครมายิงโรงเรียนเราอ่ะ อ๋อเรายังสร้างไม่เสร็จ โอ้โห ได้ โอ้ไฟไหม้ไฟไหม้ อ๋ออันนี้ไฟไหม้ ทำยังไง ไหม้อยู่อย่างนั้นแหละ มัน มันไม่ได้ เราต้องไปตรงข้างล่าง อืมพัดลมเพดาน ต่อ ตรา อี ซี เค ตรา E อยู่ริมหน้าต่างเลยอะเรา นั่งตรงริมสุดเลย อือหือ หล่อเหลา ตุ๊กตา โรงเรียนข้า ไม่ให้มีสกปรก อันนี้ก็ด้วยไม่ใช่โรงเรียนญี่ปุ่น ไม่ใช่โรงเรียน ลบอันบนเลย รู้ว่าไม่ใช่เราเปล่า อยู่ไหนไอ้ชักโครกอะ ชักโครกอยู่ไหน อยู่นี่ นี่ไง อืม ชักโครกแล้วกลับ ที่ ที่ฉี่อยู่ ที่ไหน อยู่ไหนนะเนี่ย หานานะ งั้นเราเอา อันนี้ไปแทนก่อน เอาอันนี้ เอาหายไปไหนอะ หายไปไหน เอาหายไปไหน ไม่มี งั้นเรา เอาเอาส้วมอย่างเดียวก็ได้ เอาชักโครกอย่างเดียว เดี๋ยวนะ อันนี้ห้องน้ำ ผู้ชาย ห้องน้ำผู้หญิงอยู่ตรงนู้น นู้นนะ นะ อือหือ เอาเครื่องซักผ้าไม่เอา งั้น อยู่ไหนอะเนี่ย อืมทิชชู่ดีกว่า ทิชชู่ เอา ทิชชู่ไม่ได้ อ๋อเขามาเข้าโรงเรียนเจ็ดโมงเช้าโอ้โห นักเรียนต้องมาตามความเคารพครู สวัสดีครับคุณครู ครูขอแค่นี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับเนี่ยวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ <laughs> ไม่ไหว เดี๋ยวเราไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียน <laughs> เรียนกับคุณคนนั้นก่อนนะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน อย่าลืมกด subscribe ด้วย